เอาไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่ ร้อนมากเมื่อคืนนี้เลยนะฮะสืบเนื่องมาจากเมื่อช่วงบ่ายๆเย็นๆของเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะจวบเปราะเอ่อประเอ่อเขาเรียกว่าประจวบเหมาะมากๆนะคะก็คือน้องดำดงหรือเนตรชนกเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาก็มีการไลฟ์สดผ่านโซเชียลนะฮะก็บอกว่าตนเองเนี่ย ไปเอ่ออยู่ในอยู่ในคณะเนาะคณะลิเกศรรามน้ำเพชรแต่ว่าคนในวงไม่มีใครคุยด้วยแม้แต่หัวหน้านะฮะคุณแบงค์ศรรามเนี่ยก็ไม่ได้คุยด้วยรวมไปถึงค่ะเธอก็บอกว่าหรือว่าเพราะเธอทำงานเอ่อเยอะหรือเปล่าซึ่งเดือนเมษาที่ผ่านมาค่ะเธอก็บอกว่าเธอไม่ได้รับงานนอกเลยนะเธอโฟกัสแต่การเล่นลิเกอย่างเดียวค่ะแล้วเธอก็บอกว่าโอ้โห พื้นที่ของคณะเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่ safe zone อีกต่อไปแล้วนะฮะจนหลายๆคนเนี่ยบอกว่าโอ้โหในที่สุดเนี่ยดำดงก็ประกาศชัดเจนค่ะว่าออกจากคณะศรรามน้ำเพชรแล้วนะฮะนี่คลิปนี้เลยค่ะผู้ชมค่ะเธอก็นั่งไลฟ์สดอยู่นะฮะก็บอกเล่าความรู้สึกบอกเล่าความในใจเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมและเรามาวิเคราะห์กันแบบนี้ดีกว่าว่าเพราะเหตุใดทำไมเธอถึงมาล่ำไห้และก็ร้องห่มร้องไห้นะฮะในคลิปนี้ในไลฟ์นี้นั่นเองค่ะสืบเนื่องมาจากนะฮะมองได้หลายมุมด้วยกันแต่มาวิเคราะห์ในเรื่องของที่น้องดำดงเนี่ยนะฮะหรือเนตรชนกออกมาพูดก่อนเธอบอกว่าหนึ่งเนี่ยเธอมองว่าหรืออาจจะเป็นเพราะว่าด้อมด้อมคู่หรือเปล่านะฮะมีการไปไปว่าไปต่อว่าต่อขานคนในคณะนะฮะซึ่งเธอบอกว่าเธอไม่รู้เรื่องอะไรเลยเธอไม่รู้ด้วยว่ามันมีด้อมมีอะไรแบบนี้นะคะอ่ะรวมไปถึงเธอบอกว่าอ้าวแล้วเรื่องของการทำงานเนี่ยเธอก็โฟกัสอย่างเต็มที่แต่ทำไมอ่ะก็ไม่มีใครคุยด้วยนี่แบบนี้มองกันสองมุมอย่างที่บอกนะคุณผู้ชมมุมแรกมุมดำดงก่อน คือถ้าเป็นคุณผู้ชม เวลาไปร่วมงานกับใครหรือไปทำงานกับใคร แล้วไม่มีใครคุยกับเราเรารู้สึกยังไง ในมุมแรกกันนะอ่ะเหมือนในออฟฟิศอย่างเงี้ยแล้วไม่มีใครคุยกับเล็กซี่อย่างเงี้ยบางทีเราก็อึดอัดหรือเราไปโรงเรียนแล้วคุณครูไม่คุยด้วยหัวหน้าห้องไม่คุยด้วยเพื่อนร่วมชั้นไม่คุยด้วยรู้สึกยังไง อันนี้ก็เข้าใจในมุมของดำดงค่ะก็อาจจะรู้สึกแบบนี้ก็ได้มุมต่อมุมดำดงเช่นกันค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องที่บอกว่างดเอ่อเดือนนี้เนี่ยไม่รับงานนอกเนี่ยนะคะเราก็มองว่าโอกาสมันมาในเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยทางค่ายก็อนุญาตให้ไปรับงานนอกได้นะคะเพราะกระแสมันมาดำดงอ่ะมันดัง fever มีงานจ้างมีงานติดต่อมาเยอะมากๆและพอน้องออกไปรับแล้วก็ไม่ได้ทำให้งานเสีย แต่มันมีเหตุการณ์ขึ้นค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ประมาณช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแหละก็คนว่าจ้างนะฮะเขาบอกว่าต้องเล่นลิเกเรื่องดำดงและต้องเป็นดำดงประจวบเหมาะดำดงเนี่ยลาป่วยค่ะมันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวหรืออีกหนึ่งชนวนหรือเปล่าอ่ามาดูในมุมเดียวกันค่ะมุมของวงบ้างวงลิเกเนี่ยนะคะก็ศรรามน้ำเพชรรวมไปถึงเพื่อนๆในวง เพราะเหตุใดทำไมไม่คุยด้วยอันนี้ต้องโฟกัสนะหัวหน้าวงไม่คุยด้วยเพราะอะไรมันต้องมีอะไรหรือเปล่าหรือว่าคนในวงทุกๆคนไม่คุยด้วยมันเกิดอะไรขึ้นอันนี้เราก็ต้องพิจารณาตัวเองเช่นกันอย่าไปบอกว่าเธอไม่คุยกับฉัน เธอไม่คุยกับฉันหัวหน้าไม่คุยกับฉันนี่ค่ะต้องมองและพิจารณาตัวเองด้วยว่าเพราะอะไรทำไมเขาถึงไม่คุยด้วยอันนี้มองมุมนี้ด้วยรวมไปถึงค่ะคุณผู้ชมค่ะการทำงานคำว่าทีมเวิร์กอันนี้ก็คือสำคัญเช่นกันนะฮะลิเกไม่ได้มีแค่ชีวิตเดียวลิเกมีหลายร้อยชีวิตอยู่ในโรงลิเกการดีลงานการทำงานดนตรีปี่พาทย์นะคะแม้แต่คนที่อยู่เบื้องหลังช่างไฟ หรือคนที่ทำงานทุกๆคนเนี่ยก็เขาเรียกว่าเป็นพลังในการขับเคลื่อนของโรงลิเกนั้นๆและคณะลิเกค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าใครไม่สบายหรืออะไรเนี่ยอาจจะต้องแจ้งกันนะฮะนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้นะฮะเราอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเล็กซี่เนี่ยก็ติดตามน้องดำดงมาโดยตลอดนะคะดูทิศทางต่อไปว่าดำดงหรือเนตรชนกเนี่ยเขาจะดำเนินในทิศทางใดต่อไปรวมไปถึงค่ะน้องแบงค์ศรรามนะคะรวมไปถึงน้องน้ำเพชรเนี่ยนะคะก็อาจจะมีการแถลงข่าวอาจจะมีการชี้แจงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็เป็นได้ค่ะแต่ที่แน่ๆค่ะ เรื่องนี้นะคะทั้งสองฝ่ายจะต้องออกมาคุยกันจะต้องออกมาพูดกันนะในมุมของกันและกันนั่นเองค่ะเอาเป็นว่าเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆนะคะเรื่องนี้มีหลากหลายปมที่เราจะมาวิเคราะห์กันต่อนะคะ